โอ้โห เต็มหน้า เอาเลยครับผมเอาไปว่าในยัง <laughs> เอาละผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป Reaction Skibidi Toilet Multiverse สี่หก นิวไวรัสจาก Dom Studio นะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นิวไวรัสนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของดอมจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะ กูเปิดไมค์ไว้ก่อนนะ
วาดแค่นี้ในแผนที่ประเทศไทยอะ ยิ่งน้ำทะเล
Skibidi Toilet Boy the fuck Boom Boom เอาละครับผมต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมที่ เอ่อฝ่าย ฝ่ายที่เข้ามา ผมขอเรียกว่าฝ่ายสนับสนุนดีไหมอ่ะมันมันไม่ไม่สนับสนุนอ่ะ
เมืองสวี
ฝ่ายลาทีวีแมนละกันนะครับผมโดนแรงโน้มถ่วง ที วี Woman ทำยังไงครับ
บ่อยครั้ง
ที วี Woman
เกือบทุก
อ๋อ Drill Woman ออกไปเลยครับผม เห็นจากปกนี่คือ
เออ
Drill Woman ไม่รอดนะครับ
ปีอะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องตื่นเต้นว่าปีแล้วนะ
เละ คือเราได้เห็น spoil ก่อนแล้วอ่ะ
เกือบทุกปีอะ
พี่ดีเวสซินต้องทำอะไรแล้วพี่ ย้ายด็อกเตอร์มัน <laughs> Camera Woman สั่นเลยครับ โอ้โห ดีวูแมนหัวขาดตัวขาด โอ้โห
เนี่ยเหลืออยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ด็อกเตอร์ ผมแปลไม่ถูกเหมือนกันนะ น่าจะภาษาสักอะไรถ้าเป็นเจอเจ้าแล้วกรุณาบอกกูด้วย
แล้วเธอไม่พูด
ไม่มีแล้วผมคือผมกำลังเล่น Blox Fruits อยู่นะ โอเค ตอนนี้ทุกคนสามารถขึ้นมาได้แล้วเนาะพี่ดิเวสซินนี่คือ
เธอเหนื่อยพี่เหนื่อยพอเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้เองก็ยิ่งเหนื่อย
จัดการไปเลยพี่หัวขาด
อันนี้ไม่ด้านนี้นี้เธอก็จะบีบเธอก็จะเครียดเธอก็จะ
บอก
หัวเสีย
แล้วบอกที่ที่
อ่า อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหม
ข้าเป็นตัวก็ มึงซื้ออีกเหรอไอ้ยี่วะมึงจะซื้อทำเหี้ยเมื่อมากมาก
อ้าว ลูกตาหลุด <laughs> ด็อกเตอร์ลูกตาหลุดอีกข้างหนึ่ง
อย่ารถสองหมื่นกว่าบาทเลย
โอ้โห อืมอืมด็อกเตอร์นี่ก็สุดเกินบางที
เอ้ยรอรอ อะไรทางนี้
ก็มันคงทนก็อยากได้
มีแค่ลูกตา ลูกตาเทียมแล้วกัน ลูกตาเดียวนะฮะ ถอดไปเลยก็ได้
ต่างๆ
มันจะได้มองไม่เห็น
โอ้โห
อืม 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 เกือบไป
ไม่รู้ว่าคิดอย่างไรนะทุกวันนี้ลูกค้ามาหาที่สองหมื่นกว่าบาททั้งเพลง
อืม
ตอนรอไม่ตกตัวนั้น
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เสียเปรียบเรื่องการมองนะครับเรียบร้อยได้
เสียดาย
พี่ลาสปิเกอร์แมนเวอร์ชันใหม่นะครับพี่ลา
ดูราคาแบบนี้
พี่ลาคอกแมนมาช่วยแล้ว อืม เละดิอะไร
ขายตามสภาพไปอย่าหวังว่า
โอ้ไม่
ขายตามสภาพไปเลย
โอ้โห แชทขึ้นเลยอ่ะ
เรื่องหลางอาบน้ำกินเที่ยงเนี่ยเขาปากกายตามน้ำร้อน
โอ้โห บอกเลยว่าพังหมดแล้ว พี่ต้องหยุดเวลาแล้วนะ
เออนี่ปีกับโต
โอ้โหใครมา
แต่มีเจอกันไหม
อ๋อ Speaker Woman
แต่ก็ช่วยนะเขาก็จอดนะ
มาอยู่แล้วนี่หว่า
ใช่ไหม
มันสตาร์ทมือด้วย
ย้อนเวลา Clock Woman กำลังย้อนเวลานะครับผม <coughs>
ทำรอมันเยอะ
กำลังย้อนเวลาพี่เอ่อ Dark Speaker Man นะครับ
แต่ว่าเขาหลาโคน
โอ้โห เอ๋งเลย
ลามันเละเดิมมันเละดี
พังหมดแล้วครับตอนนี้
พูดแน่ใจ
ระวัง ระวัง โอ้โห มันยังไม่ตาย <coughs> โอ้ ไม่นะ พี่ดิวแอสซิน
มาก่อนไหมก็ไม่รู้เขาบอกว่ากลับไปก่อน
อืม เสียบเข้าไป
ลองไปคุยกันดูก่อนว่าจะเอายังไง
มันตึงกดไปเนี่ยบอล
โอ้ป้ามันอยู่เลยอยู่ถึงไม่มีที่นอน
โอ้โห ดิวแมนนี่คือตายเลยครับตอนนี้
น้ำท่วมคอนแล้ว
ต้องทำอะไรสักอย่างนะ
จุลีบอกว่าน้ำท่วมคอนแล้วสามีท่านนายกเป็นคนคอนถ้ารักกันจริงถ้ารักกันจริง
โอ้โห โอ้โห
ก็ต้องลงมาแลนะคะ
อ๋อ เออเป็นคน หน้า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 
พี่ลาดคล็อกแมนต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่
เรื่องนี้จะเป็นก็ปีป่าเราเรื่องมาจากจังหวัด
อืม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  ไว้พี่ดาร์คสปีกเกอร์ช่วยครับผม ช่วยจิ้มเอาเข้าไปเลย เรียบร้อยหยุดเวลาด็อกเตอร์ได้แล้ว
นี่ไม่มา
ไม่น่ามามันมามันตาย
พี่ดิว เอาเลยพี่
นะ
<coughs> โอ้ไม่ ไม่นะพี่ลาของแมนมึงโผล่ไปได้นิดเดียวเองโอ้โห
ด้วยหน้าที่การงาน ไม่ได้นะ
เละจัดเลยอะ
เราก็เป็นประชาชนของจริง
ไม่นะ
ช่างเดือน บริจาคนู่นนี่นั่นช่วยนู่นนี่นั่น
อืม เจ็บหูกันเลยทีเดียวทีนี้ ด็อกเตอร์ก็เจ็บหูครับผม
เสียบริจาคนี่
ด็อกเตอร์บอกกูไม่ไหวแล้ว
เอาอย่างนี้ทำแอบแอบยกยก
โอ้ ร่างที่แท้จริงหลุดครับ ร่างที่แท้จริงหลุดเลยครับ โอ้ ตอนนี้คือร่างปลอมนี่คือแบบว่าบังคับไม่ได้แล้วครับผม โอ้โห โอ้โห ขาดครึ่งต้น โอ้โห ด็อกเตอร์
ลูกพี่ส่งของไป
ไปแล้ว ด็อกเตอร์บอกกูไม่อยู่แล้ว
ของอะไรเนี่ย
ของบูแมน
ก่อน
ดิวบูแมน กลับมาแล้ว อีเบนซิลนะครับ
พี่
ไปไปไป
เละ จะได้เธอเล่เหลียวนั้น
โอ้ ไม่ไหวครับ
อันนี้เหรอ
ไม่ว่าเธอไปในทุนใจที่จะได้เล่เหมือนนั้น
โอ้ลืมเลยอะระเบาหน้าหรือไม่หรอ
เหนื่อยแต่ว่าเธอหนังกินข้าวไม่ใช่ว่านี่โอ้
เละเป็นโจ๊กนะครับ
โอ้มองไม่เห็นบนนั่งโซฟาใช่ไหม
พูดเลยว่าเละเป็นโจ๊ก ไอ้เบสรอกูแป๊บนึงนะ
นั่งตรงนี้แหละ
น่ารักเหรออันนี้ชิบะนะเนี่ย
ย้อนเวลา ให้ทุกคนกลับมา
มันยิ้มเลย รักจังมากเลย
ไหวเหรอพี่ อย่าฝืน แสดงว่าพี่ลาสคล็อกแมนอาจจะ อ๋อ ประกอบร่างตัวเอง โอ้โห โอ้โห พี่คิริโตะพี่ โอ้โห โอ้โห คอกวูแมนตาย พี่ลาสปิเกอร์แมนตายครับผม ด็อกเตอร์ก็ยังลงลิฟต์เหมือนเดิมนะครับ เงี้ยว มาหาใครอ่ะ เฮ้ย <coughs> อุ๊ย มาหาใครอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อ พี่เดียสซิน มาเจอร่างด็อกเตอร์ที่แท้จริงครับ <coughs> ด็อกเตอร์จะโกยหนีไม่ได้ว่ะ เอาละ ถึงเวลาคิดบัญชีกับด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับ พี่ดิว เอาเลยพี่ อืม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ตายลงในที่สุดครับผม โอ้โห จัดการง่ายง่ายอ่ะ ง่ายสุดๆอ่ะ ตายในตอนที่สี่สิบหกนะครับผม อีกสี่ตอนก็จบอ่ะ คิดว่า ที่อยู่จนจบน่าจะ โอ้โห เละอะครับ บอกเลยว่าเละ นี่ไงยังไม่ตายจริงด้วย วันที่หลายคนน่าจะคาดเดากันใช่ไหมว่ายังไงพี่ลาสทีวีแมนยังไม่ตายนะครับ อ่ะ อารูบิก พากลับฐานทัพ <coughs> ยังไม่ตายครับ หัวอยู่ที่มือครับ ขะมุย กลับ Skibidi Toilet Multiverse ซีซั่นสิบสอง coming tomorrow โอ้โห คุณดอมคุณไปดีดมาจากไหนครับเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ลงหมดเลย อร่อยจัดอะโอเค โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิป Skibidi Toilet Multiverse สี่หกก็จบไว้เป็นเท่านี้กันละกันถ้าชอบอะไรผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ